มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยโผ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  แดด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 แต่ไม่เป็นไรเราสู้ สู้ไม่ถอย ฮัลโหล ยู เฮ็ดหยังเนี่ย
แล้วไปแล้ว
โอ้ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยน่ะ น่ะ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  โอ้เดี๋ยวผมจะพาไปดูการเทต่อหม้อเสารั้วนะครับนะว่า ทีมงานลุงศรีเนี่ย กับ กงซุนเซอร์นี่ เป็นทีมงานชุดใหม่นะครับจะเทยังไง เรามาดูกันนะครับนะ เฮ้ยหลุยพุทธหลุยพุทธก็กำลังขั้นลนนะครับนะ ตอนนี้พาโทรศัพท์เข้ามาในโฮมก่อนนะครับนะ ในโฮม แม่นบอกเหรอ สั่งสอนโอ้
แมน
ย
ภาษาไทยเขาเรียกว่าร่ม
ในร่มนะครับนะพี่น้อง
โอ้ย
อืม
หักได้ลงเดียววะ
เทแล้ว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  เทแล้ว ผมมีปัญหาอยู่ มีคนไปขโมยเสียมผม ชายไทยไม่ทราบไม่ทราบชื่อ ไม่ทราบจำนวน แอบขโมยเสียมช่างเดี่ยว อยู่ผู้เดียวเสียมเฮียแม่ลุงศรี พูดแล้วพูดแล้ว โอ้เทเทเทแล้วเนาะลุงศรีเนาะนี่เนาะได้การเนาะ อืม เทไปเรื่อยๆเนาะ ประกาศประกาศถึงคนทางโน้น อ่าเร่งมือหน่อยนะใส่แว่นนะ คนทางทางโน้นนะใส่แว่นดำนะ นี่ครับนะ ก็จะมี เล็กที่ลุงปานนะครับมัดไว้นะครับเป็นระดับนะครับ
สิง
เริ่มเทแล้วนะครับ
ส่งน้ำนะ
อืม
เออ
ก็ดูตั้งตั้งตอนแรกนี่จะไม่ตรงเนาะลุงศรีเนาะแต่เทปูนเข้าไปก็ ดันดันดันไปนะครับนี่ จะไม่ตรงกลางเท่าไหร่นักนะครับนะ มันก็อยู่ที่คนวางทีแรกนะครับวางดีก็ดีวางไม่ดีก็ไม่ดีนะครับ ยิ่งเขาเร่งๆอย่างนี้นะ โอ้ยหนูครับผู้ เจ้าขนาดพี่น้องเอ้ยผู้ กงซุนก็นำหน้าไปนะครับปรับแบบปรับอะไร นะครับส่วนลุงศรีก็น้องซ่อน น้องหลุยก็กำลัง เทไล่มา คาดว่ามื้อนี้ต้องแล้วแม่นบ่ครับมื้ออื่นวางคานเนาะ
มัดมัดคาน
มัดคานเนาะมื้ออื่นเนาะมัด ดีบ่ดีเทนะแม่นบ่ลุงสี
ครับถ้าเสร็จก็เทนำ
ถ้าเสร็จก็เทเนาะโทษโทษโทษ
สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
นี่เสื้อเหลืองก็คือลุงเดียวนะครับ
จุงกระเบบองโปนกรุบกรุบคะเนีย
ได้ยินเสียงมาแต่ไกลจุ๊บจิ๊บ
วันนี้นะครับ แดดก็ค่อนข้างร้อนนะครับร้อนนะครับ นี่น้ำหมดไปแล้วนะครับ หมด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  ถึงขนาดต้อง standby รถน้ำไว้เลยหนึ่งคัน ป้าดดิโทลุย คือมาโหดแท้มือนี้
เนี่ย
คือได้ standby รถน้ำไว้คันหนึ่ง
ไม่เอาเลย น้ำแร่
น้ำแร่จากไหน
จากวัด ถ้ำผาจันทร์
อืม อ๋อ
เดี๋ยววัดด่านหินกัน
ครับ เริ่มนะครับ
ลุงเดียว
ครับ
เราสิเก็บปัญหาอะไรนี่
แก้ไปไหน
ไอ้ต้นองุ่นนี่มีแต่เมียขนุนไหม
แมงขนุนน้องขนุนคั่วแล้ว
กูไหนมันหลายเลย
นะครับ ลังเทไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นอาทิตย์ต้องให้ค่อยได้
ในช่วงเช้าก็ยัง
กินยาเขย่าขวด คือแก
เฮ้
กินยาเขย่าขวดยาแก้
เมาคันเลยบ่ครับนี่
ใช่ครับ
น้ำเมาคันเลยบ่เพิ่นเมาคันเลยบ่
มาแล้วครับ ผมมาเก็บผักเป้า
อ๋อเก็บทางเป้า
มันผมมีทางโชค
โอ้ครับ ครับครับ
ครับบักมาเลย
อืม โอ้
บ่ได้มีหมู
ฝั่งนู้นก็จะมียูทูบเบอร์นะครับ
มีควาย
ซึ่ง
มีควายเลย เดินทางไปเดินเลย เขาว่าเขาสร้างตอนดีที่สุดแล้ว มาสมัครงานนำสมัครไปสมัครงาน เที่ยงบ่ กูแล้ว มาง่ายบ่แมน
นี่
อ๋อมันเป็ดนาทีแล้วบอกเงอะ
จักไอ้เบิ่ง บ่ได้ใส่แว่น
ในการที่ปลูกต้นไม้แล้วโต
อนาคตปลูกต้นมะละกอพี่
โอ้ยมะละกอนี่ไปได้สวยมาก
ปลูกพริกก็ได้เนาะ
กับ มะละกอกับกล้วยไปได้สวย มันยังไง โอ้ยผู้ใดมาทาแป้งให้ต้นกล้วยนี่
เบิ่งแล้วเนาะ
ก็นี่ยังไงปูนนี่ไง
<laughs>
แบบโอ้โหกล้วยด่างก็มีครับ
โมเมน มาสร้างว่า
โอ้โหครับใครท่านใดสนใจนะครับนะกล้วยด่างกล้วยด่าง ตอนนี้ลดราคาแล้ว
โอ้ พี่เขาเล่นกันเป็นแสนเลยเด้
ครับ ที่บ้านผมก็มี
กี่แสน
ตอนนั้นมันซาซาแล้วก็ได้หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดบอก
ครับเดี๋ยวนี้สามร้อยไม่มีคนซื้อ
โอ้
นะครับกล้วยด่างครับที่บ้านพี่เดือนและน้องหนูนาเนี่ยครับหลังบ้านนี่มีนะครับนะ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเส้นทางนะครับ
จัดสรรจัดสรรโดย
อืม
โดยซ่อน
อืม
กล้วยด่าง
มันเป็นศิลปะ
ไม่ใช่ศิลปะค่ะ
สนใจก็อย่าลืมนะครับนะ
เขาเรียกว่าศิลปะ
นี่ก็คือขั้นตอนเทนะครับ ต่อหม้อเสานะครับ
กำลังวางตอม่อบ่
ครับ ต่อไปก็เดี๋ยว ก็รายละเอียดต่อไปก็คงเป็นคานครับ
อืม
พรุ่งนี้ลุงศรีบอกว่าจะ มัดมัดเหล็กก่อน
ค่ะ
มัดเหล็กคานคนขุดก็ขุดไป
อืม
วางแบบไป ไล่เท
ค่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เนาะเร็วเนาะ
ครับเร็วครับ
เนี่ย
คนใช้คนแค่ไม่กี่คน
เร็วจริงค่ะเพราะว่า
เพิ่นความสามารถเพิ่นครับ
วันเดียวใช่วันเดียวเพิ่นวางแผนกันได้ออกมาดีมากค่ะ
ครับ
วันเดียวขุดหลุมเสร็จแล้ว
ครับ
ส่วนวันที่สองก็ เอ่อ
วันวันที่สองก็
มัดเสา
มัดเสามัดตะแกรง
มัดตะแกรงใช่จ้ะ
ก็แบ่งเขาก็แยกกันทุกวันนะครับ
ใช่ ท่านวางแผนออกมาได้โอเคมากในการทำรั้วนะคะสุดยอดเลยค่ะ
ครับ นี่ก็คือขั้นตอนการ
คือถ้าถ้าได้ทำมันก็เร็วเลยเนาะ
ทำเสาครับ
ค่ะ ถ้าได้ทำมันก็เร็ว
มันข้อดีมันคือตอนนี้น่ะปลายฝนละน่าจะมีนิดๆหน่อยๆอะ แต่ถ้าเราขึ้นจากพื้นดินไปปุ๊บก็ไม่มีปัญหาละ
มันจะก็จะเร็วแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ถ้าตอนเราอยู่อยู่ใต้พื้นดินน่ะอย่างต่อหม้อต่ออันพวกเนี้ย มันจะยากแต่ถ้าขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ ไม่กลัวแล้วฝนก็ฝนมาเหอะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
บรรยากาศในการทำงานวันนี้นะคะ ฝนไม่ตก